สวัสดีครับพี่น้องอสมสวัสดีคู่สมรสอสมและสมาชิกสมาคมฌกสอสมทุกท่านนะครับวันนี้ จะมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณจำรัสคำรอดท่านเป็นประธาน ชมรมอสมแห่งประเทศไทยนะครับ กับคำถามที่ว่าทำไมทายาทสมาชิก ที่เป็นทายาทของคนที่เข้าฌกสอสมเนี่ยเวลา ตัวสมาชิกเสียชีวิตนะครับทายาทยังไม่รับเงิน ไม่ได้เงินประมาณ30กว่าคนเนี่ยทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์กันนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ประธานชมรมอสมตอบชัดขั้นตอนการรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์หลังพบว่า30กว่าคนยังไม่ได้ นายจำรัสคำรอดท่านเป็นประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมแห่งประเทศไทย ท่านออกมาเปิดเผยว่าปัจจุบันมี ทายาทของอสมที่เสียชีวิตประมาณ 30-40 คนนะครับที่เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ ก็คือเงินฌาปนกิจสงเคราะห์กว่า 500,000 บาทจากสมาคมฌกสสมแห่งประเทศไทย แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินดังกล่าว เนื่องจากมีการติดขัดเงื่อนไขบางอย่างตัวอย่างเช่นผู้รับผลประโยชน์อยู่ในเรือนจำตลอดชีวิตการฟ้องร้องระหว่างผู้รับประโยชน์ด้วยกันเองนะครับและก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ทั้งนี้สิ่งที่ผู้รับประโยชน์จะต้องทำเมื่อคนในครอบครัวที่เป็นอสม และเป็นสมาชิกของสมาคมฌกสสมเสียชีวิตก็คือ 1. นำส่งข้อมูลของอสมที่เสียชีวิตนะครับก็คือ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัตรสมาร์ทการ์ดอสม ใบมรณบัตรนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะ มาที่สมาคมผ่านทางเจ้าที่ที่ดูแลอสมในรพสตที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองนะครับหรือจะผ่านไปที่ประธานอสมจังหวัดก็ได้ และที่สำคัญคือการนำส่งข้อมูลของผู้รับผลประโยชน์ ก็คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเลขที่บัญชีที่จะให้โอนเงินให้นะครับมาที่สมาคมผ่านทางเจ้าที่ของรพสต หรือประธานอสมจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกัน กรณีผู้รับประโยชน์มีหลายคนนะครับหากใคร มีข้อมูลส่งมาครบก่อนก็จะจ่ายให้คนนั้นก่อน แต่ไม่ว่าจะจ่ายก่อนจ่ายหลังก็ได้เท่าๆกัน ภายใต้เงินฌกสสมเงินก้อนในแต่ละเดือนที่จะได้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆให้เท่ากันเช่นถ้ามี2คนก็รับคนละครึ่งนะคนละ50%นะครับ ถ้ามี4คนก็แบ่งเป็นคนละ 25% นายจำรัสยังกล่าวต่อว่าสำหรับสมาคมฌกสสม ก่อตั้งมาตั้งแต่ธันวาคมปี 63 นะครับภายใต้ระเบียบของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นะ เป็นระเบียบว่าด้วยการฌาปนกิจสงเคราะห์ของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจและองค์กรวิชาชีพซึ่งเป็นนิติบุคคล ที่อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐพ.ศ. 2547 เพื่อนำเงินส่วนหนึ่งจากค่าบริการของอสมที่สมัครเป็นสมาชิกด้วยความสมัครใจ ขอย้ำนะการสมัครฌกส.อสมเนี่ยต้องเป็นความสมัครใจนะครับ มาเป็นสวัสดิการให้กับญาติของอสม ในกรณีที่อสมเสียชีวิตสำหรับใช้จัดงานฌาปนกิจศพนะครับแล้วก็ใช้เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างไรก็ตามสมาคมนะครับจะไม่ใช่ผู้ถือเงินสด ที่จะได้จากอสมนะครับแต่ว่าในทุกๆเดือนเนี่ย คณะกรรมการของสมาคมจะมีการประชุมเพื่อสรุป ข้อมูลสมาชิกนะครับแล้วก็การเสียชีวิตของอสมแต่ละเดือนนะ ที่ผมเคยทำคลิปลงทุกเดือนนะครับก็ท่านก็จะทราบจากคลิปของผมแล้วก็ข่าวสารของสมาคมนะครับพอมีการสรุปการเสียชีวิตเนี่ยก็จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปที่ธนาคารธกส.นะครับ ซึ่งเมื่อถึงวันที่15ของทุกเดือนก็คือวันที่ค่าป่วยการเข้าบัญชีใช่ไหมครับทางธนาคารธกส.เนี่ยก็จะหักเงินอสม.ที่เป็นสมาชิกของสมาคมทั้งหมดนะครับก็อยู่ราวๆปัจจุบันเนี่ยประมาณ41 สตางค์นะครับต่อการที่อสม.เสียชีวิต1คนนะครับแล้วก็จะโอนเงินเนี่ย ให้กับญาติผู้เป็นผู้รับผลประโยชน์ภายในวันที่23ของเดือนนั้นเป็นเงิน ที่โอนครั้งแรกนะครับเต็มจำนวน ท่านประธานชมรมอสม.แห่งประเทศไทยท่านกล่าวเพิ่มเติมว่าจาก นี้นะครับเป็นเวลา4ปีแล้วที่มีการดำเนินการกันมา โดยมีอสม.ที่เป็นสมาชิกของสมาคมปัจจุบันมีมากกว่า 1,330,600 คน ท่านลองคิดดูนะครับก็ ถ้าจับอสม.รวมกันอยู่จังหวัดเดียวเนี่ยก็เป็นจังหวัดใหญ่ๆนะเช่นเชียงรายเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับมีประชากรล้านกว่าคนเยอะมากนะ และที่สำคัญก็มีกลุ่มคู่สมรสนะครับ ที่เป็นคู่สมรสสมเนี่ยกว่า 300,000 คนและมีเจ้าที่รพสต.หรือโรงพยาบาลที่ดูแลด้านงานอสม.เฉพาะ ที่เป็นเจ้าที่ก็ประมาณ10,000 กว่าคนทั่วประเทศที่มาขอเข้าร่วมด้วย ทำให้ตอนนี้ในแต่ละเดือนนะครับหากสมาชิกเสียชีวิต ญาติผู้ได้รับประโยชน์จะได้รับเงินประมาณ 540,000 บาทนะ จำนวนเงินจะเพิ่มขึ้นจะลดลงก็คือตามจำนวนอสม.ที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนนะครับซึ่งโดยปกติจะมีอสม.เสียชีวิตประมาณ 800-900 นะครับ แล้วก็เคยทะลุพันคนก็มีนะปัจจุบันนี้นะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับจะมีการโอนเงินให้กับญาติอสม.ซึ่งเป็นผู้รับผลประโยชน์ ประมาณ 510,000 บาท ก็คือเงินที่ควรจะได้คือประมาณ 540,000 แต่ทายาทจะได้รับประมาณ 510,000 บาทเพราะตอนนี้มีปัญหานะครับเรื่องการหักเงิน ของอสม.ที่เป็นสมาชิกคือหักไม่ได้ มีประมาณ 14,000 ถึง 16,000 คนนะครับคู่สมรสอีกประมาณ 60,000 คนที่มีปัญหาอยู่นะส่วนเจ้าที่ก็ไม่เยอะครับมีประมาณ 10-20 รายที่หักไม่ได้นะเนื่องจากว่าบางส่วนคือสมาชิกเสียชีวิตลาออกก็มีครับ แล้วก็ซึ่งไปหักกลุ่มนี้ไม่ได้เพราะเขาออกไปแล้วนะครับรวมถึงการที่บัญชีถูกปิดไปบัญชีถูกระงับและอื่นๆมากมายนะ แต่ภายในไม่เกิน100วันเนี่ยถ้าเคลียร์เงินที่โอนเข้ามาได้หมดเนี่ยครับก็จะโอนเงินในส่วนที่เหลือ ประมาณ 30,000 กว่าบาทให้ครบ 100% นะ เวลาอสม.เสียชีวิตนะครับคณะกรรมการอสม.
ประธานอสมจังหวัดหรืออำเภอก็จะไปร่วมไว้อาลัยแก่อสมนะครับ ในแต่ละตำบลจะมีคณะกรรมการเข้าไปที่หมู่บ้านที่มีอสมเสียชีวิตพร้อมกับมีป้ายแสดงยอดเงินจำนวน 500,000 กว่าบาทด้วยนะนายจำรัดกล่าวนะครับท่านประธานชมรมอสมแห่งประเทศไทยท่านกล่าวทิ้งท้ายว่าปัจจุบันสมาคมยังคงเน้นที่ เฉพาะเงินฌกสสมเป็นหลักนะครับก็คือเงินช่วยเหลือ ในการจัดการงานศพนะครับ ส่วนสวัสดิการอื่นๆยังไม่ได้เหมือนกันนะ บางคนบอกจะกู้เงินฌกสสมยังไม่มีนะครับ ช่วยกันเฉพาะเงินกรณีเสียชีวิตอย่างเดียวนะ พอตอนนี้ก็พยายามหาวิธีการจ่ายทำอย่างไรให้จ่ายเงินให้กับทายาทให้ครบ 100% ถ้าครบ 100% แล้วเนี่ยจะทำสวัสดิการอื่นๆก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องอสมพอฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า มีหลายเรื่องนะที่เป็นปัญหาในเชิงการบริหารนะครับ ที่ไม่สามารถจะหักเงินให้แก่ทายาท กรณีสมาชิกเสียชีวิตได้ครบ 100% ก็จะมีการส่งหักนะครับครั้งแรกเนี่ย ก็จะปกติคือภายในวันที่ 23 ของแต่ละเดือนใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นอีก 90 วัน ก็จะหักเงินนะครับเพื่อส่งให้เป็นก้อนที่ 2 ส่วนก้อนที่3เนี่ยก็จะพยายามหักให้ได้มากที่สุดซึ่งปกติ ก็จะให้ครบทุกบาททุกสตางค์ก็คงยากเนื่องจากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะครับมีคนที่ลาออกนะครับมีคนที่บัญชีมีปัญหาไม่สามารถหักบัญชีได้นะครับแล้วก็ สมาชิกที่พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพก็หักไม่ได้เช่นเดียวกันนี่คือปัญหาในการบริหารจัดการของสมาคมแต่ขอให้พี่น้องอสมนะครับไว้ใจในการบริหารของคณะกรรมการของสมาคมฌกสสมนะครับเขาพยายามทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดเพื่อสิทธิประโยชน์ของสมาชิกทุกคนนะครับนี่คือข่าวสารที่ต้องการจะแจ้งในวันนี้นะ และขอบคุณนะครับที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ